ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Away Cat Gaming Channel วันนี้จะมาเล่นเกม Everybody Everybody Marble มั้ง อยากเรียกว่าเกมเศรษฐีออนไลน์นั่นเอง เออ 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 สละ แม่งคนเต็มไปหมดเลย โอเค ราคาเสียงเติม เราจะไปดูของ ผมเล่นตั้งแต่คอร์สเบต้าแล้วแหละ เหมือนเดิมครับ สามารถซื้อกราฟตัวละครด้วย เกมเมอร์ลองคนเสือ พี่ปื้มพี่ทับทีม โอเคงั้นเราก็ ดูตัวละครของฉันที่มีอยู่ กำของไม่มีอะไรเลยอ่ะของ โอเคปะ แข่งทีมแข่งเดียวทั้งหมด โอเค
มาจัดลำดับกันครับผม
เสียงเบาไปหรือเปล่าครับ
คุณลำดับ3ครับผมเริ่มได้
โอเคให้มันดังๆหน่อยโอเคนะเอ้ยดังไปเปล่า โอเคผมก็สุดท้ายเลยนี่ใช่ไหมโอเค ชิกา ยนดับเบิล เกาะล้าง
อาชลัก
5บาเรีย โอเคซื้อโฉนด ดับเบิล2ชอบเสียงพี่ทับทีมมากกว่านะ โอเคเดี๋ยว เรลเซดับเบิลอ่ะ เขายังงงๆกับดับเบิลอยู่
Double 5 6 9
9ไวมาก หลบหนี โอลิมปิก เทศกาล
11
11กรุงเทพ 6 บิสบอล มั้ง
ตาฉันล่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้วเกมเนี้ย <laughs> Everybody เมื่อกี้ก็เพิ่งไปอัปเดตแพทแล้วก็เข้ามาเลยนะ <laughs> ก็เข้ามาถ่าย โอเคเราคูณ2เงินแม่งไม่กระดิก
เมืองฉันไปหมดแล้ว
แม่งฉันไม่หมดแล้ว
53
โหชอบโลมมันนั่นน่ะผมอยากได้โลม
ตาฉันล่ะ 56
เอเธอร์ โอ้ยแพงอยู่
57 Very nice.
Very nice ก็โอเค เกมนี้ก็เกมเศรษฐีที่ผมว่าคนเล่นเยอะผมว่าเยอะมาก
54
ผมว่าเยอะนะ เพราะว่าแม่งสนุกอะผมเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อ
52
โอ้มันได้มาเก๊ามันไปก่อนใครเลย
คู่
ผมเล่นไปจนจบอะแม่ง
หมดบอแบ
สนุกสนุก
53 Chance card
นางฟ้ามาโปรด
54
เกมนี้มันก็ โอเคเป็นเกมเศรษฐีที่แบบ
ตาฉันล่ะ
ผมว่าโอ้โหแม่งอัปเดตเสร็จกูโดนปั๊บ
54 กระเป๋าฉีก
ไม่อะเดี๋ยวซวยเดี๋ยวเงินหมด
53 11
11โดนหอกไอ้นี่อีกแล้ว กล้าซื้อตลอด
ตาฉันล่ะ
ผมไม่ซื้อหรอกถ้าเกิดลงอะไรแพงๆมัน
57
จะซวย
Chance
โอ้เยี่ยม ผมจะไปนี่ ผมจะไปนี่ ผมจะไปนี่
57
ผมจะไปเบอร์ลิน
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
กำกดผิด <laughs> ป่วยครับป่วยครับ ตั้งมัน
Double
แม่งโคตรเฟลเลย
โอ้ my
ไปยื่นไปกลางคูณ2
5
เยี่ยมโดนคูณ4
Very การป้องกัน
กำ
8ตาฉันล่ะ Double 56
Double โอ้ยลงลมตลอดเลย มันเป็นอะไรกับลมไหมเนี่ย
กระเป๋าฉีก
ซื้อแม่งเลยดีไหมซื้อแม่งเลยเหมือนใส่
Take over นะคะ ตาฉันล่ะ
ก็ผมกินอันนี้อยู่นะ ผมกิน
12
ซื้อมันไปเถอะ
ตาฉันล่ะ 5
ซื้อไป ตังมีอ่ะ
7
แต่200,000เอง
5 6
ตอนดอนโคตรแพงอ่ะเลยเป็นล้านอ่ะ
ตาฉันล่ะ 9
ขอแยกกินน้ำฮะ
5 6
โอเคทรัพยากร
7
กรมทรัพยากรที่มันเก็บค่าภาษี
ตาฉันล่ะ
500,000
5 6
ไม่
10
ขอให้โลกของเราบ้างเถอะ
7
เจ็ดเยี่ยม
เยี่ยมเลย
เฟอร์เดย์เฟอร์เดย์
ตาฉันล่ะ 9
โรเจอร์เวอร์ลีแล้ว
Double 10
ขอคนตกหน่อย โอ้ชีส หรือว่าจะไปนี่ดี
9
ดันมาร์กไปนี่ก่อนเราเน้นคูณ
Double 5 4เลือกเมืองแล้วเที่ยวกันเลย
ไปเลย เราจะเอาเสียงพี่ปื้มบ้างตอนนี้ เอาดิ เอาไปนี่ก่อนก็ได้
9
9
เชน
เสียง
10
10
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
เลือกสิโอลิมปิกโอลิมปิก
โอลิมปิกมาแล้วตาฉันละ
ก็ชนะ
Double 10ตาฉันละ
โอ้โห แม่งได้ลงแต่เมืองที่เงิน
เยี่ยมจริงๆ เมืองฉันไปซะแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double 2
โอ้โห แม่งขอให้ลง โอ้
double
โอ้โห ไม่เคยลงของเราเลย ที่เนี้ยมัน
double
เป็นอะไรที่ถูก
ตาฉันละ double 10 change การ์ดเลือกเมืองโจมตีเลย
เมืองที่แพงที่สุดเมืองใคร สร้างประตูแล้วเรา
ตาฉันละ 8
รู้ว่าเราจะสร้างประตู
7
7
เชง
เริ่มเลยไม่เอาของเราคืนแน่เลย อ๋อไม่ได้เอาของเรา เอาสีแดง
ตาฉันละ9
โอเค เราที่จะอัพโรงแรมหน่อย โอเค
8
8 ลงเข้าไป เงิน
double 8
กูด
แลมเบย
แลมเบยแลมเบย แลมเบย ปารีส ลงที่ปารีส เกาะใกล้เฟซบุ๊ก
ตาฉันละ
โอเค โอเค โอเค
3
นั่นไง
หมดตัวแล้วจ้าจะใจนี่ยังไงดีเนี่ย
กู้ธนาคาร
โอ๊ย
แม่ง รวยชิบ ก็ต้องกู้เหมือนกันแล้ววะ กู้สิ 2M รวยสุดในเกมครับ
6
2M แลนด์มาร์คทัวร์
ตาฉันละ
ออกมา
3
แม่งเที่ยวรอบโลกตลอด
7
เงินไม่มี
3
ไปไหนดีวะ
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
ไปเสียตังค์หน่อยแล้วกัน
Oh no!
ไปเสียตังค์
3
<laughs> 3แล้วเซ่แล้วเซ่เงินไป60,000บริจาคได้ไหมวะ โห
5
จุกเหมือนกันครับ <laughs>
ตาฉันละ double
โอ้โหแม่งลง
9
เพลง
2สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้
7
เราไปแลนด์มาร์กกันดีกว่า
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
ไปแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
3
จุง
เยี่ยมจริงๆ
จุง
11
จุง
ตาฉันละ9
แม่ง 9
เชน เลือกเมืองที่ต้องการเลยสร้างแลนด์มาร์ค
มาโอ้โหแลนด์มาร์คสองที่
7
เยี่ยม Everybody
Double 10
Double
Change card
เก็บการหนีเกาะเหรอ สวยนี่จะลงเกาะบ่อยนะ
6 Change card
เอเลี่ยนบุกแม่งบุกผมแน่เลย อุ้ย
ตาฉันละ
thank you โล่มเป็นของเราอ่ะนั่นอ๋อเป็นตอนไหนวะ
8 โอ้ย
ไม่ซื้อเว้ยไม่ให้เงินเว้ย
6 2ว้าว5 Change card
ป้องกัน
ตาฉันละ
go
9
โอ้โหเกือบซวย
Change card
เอา
11
11 11เลขสวยเมื่อกี้เวลา11 11 11จูงอีกแล้วแล้วฟรี
7
โอ้โหไม่มีเงินพอ
Double 10
โอ้ยโดน
Take over ครับผม
Take down take down มันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ปลาคายสามเว้ย
เชน
ผมแม่งตลอดอะ
โอ้ yeah Double 6เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวมันเลย
เราไปนี่ดีกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
สมัครเรียบร้อยแล้ว
6เชน
เราเหลือ1-1แล้ว โอเค
อาฉันละ9
9โอ้ลงใจ
7
เยี่ยม
แลมเบ
200,000
ย อาฉันละ8
โอ้โหโล่งใจ
5
เย่ก่อล้าง
อาฉันละ
โอเคโอ้โห 1M
7
7
เชนการ์ด
รู้สึกว่าบ้านมันจะมีเยอะกว่าเราเยอะเลยนะ
อาฉันละ
มั้งนะ
7
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ลองต่อไม่เป็นแล้วครับลืม
7
เทคไป
แลมเบ
เลมเบยแลมเบย
ย อาฉันละ9
โอ้แม่งลงดูไบ3ที มันก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้เหรอเนี่ย
7อาฉันละตาแล้วนะ
อุ้ย3รอบ
Double
เอ้ย
อาฉันละ9
อุ้ย ยาวครับ
3
เยี่ยม
ว้าว อาฉันละ
ถ้าไม่ซวยหลังจากนี้นะ
11
ปารีส
Double 2
ขอให้แม่งลงของเราเฮ้ย
7
เย้ชนะแล้วเว้ย โอ้แม่งลดนะดี50%แต่ต้องขายที่อ่ะซวยอ่ะครับเท่าไหร่อ่ะ 5M อ่ะ 5 ล้านลด 50% ก็เหลือประมาณ2 ล้านอ่ะประมาณ2 ล้าน 5 2 ล้าน 5เงินตอนนี้ล้านโอ้โห เราชนะแล้ว ปุ๊บปุ๊บปูม
อาฉันละ
ชนะแล้วครับ
6
เยี่ยม
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
แลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อย 9
โอ้น่าจะ10ไม่ตายหา
เชน
เย่เราชนะ
เชิญจ้า เย้ชนะว่ะว้าว
โอเคฮะ ก็ต้องจบคลิปแล้วแหละถึงเท่านี้แล้วแหละครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยบายครับ อย่าลืม subscribe กันด้วย โอเค บายครับ